จะเป็นงามคักงามคนงามเนาะ น่ะ
กูรอจ้ะ
ผิวกับซอกับใส
มึงเห็นบ่นี่ผิวนี่มึงเห็นบ่นี่
ผิวกับใสคือกระดาษ
ผิวฉันเหมือนเด็กค่ะไม่ย้วยเหมือนเธอจ้ะ
ผิวกับซอกับใสคือกระดาษนี่จ้า
ไปนอนห้องไปเห็นงานไปกูรำคาญเราล่ะ
หน้ากันน้อย
บอบออีลิไปเห็นงาน
หน้ากันน้อยผิวกับซอกับใสบ่มีแป้วบ่มีหยังเลย
อีผีกี้กับหมอมึงเนาะ เออเฮ้ยจะเป็นมึงเกิดมามึงเกิดมาเป็นครูกรรมครูเว้นกูคืออีหลีเนาะ กูให้โอกาสมึงไปอยู่ไปเห็นเงี้ยนเห็ดสั้นอีกหลังหนึ่งมึงเสือสเต็กเองกูกับผู้ชายให้เรียบร้อยพุ่นน่ะ กูถามมึงเนี่ย
เฮ็ด
กูซื้อผ้าห่มซื้อที่นอนไปจัดแจงให้มึงเข้าไปอยู่ว่ะ เออ
มึงที่จะไปอยู่ก็อยู่กับ
มึงก็จะขาดกูไม่ได้ครั้งเนาะ
ฉันอยู่กับภูผามหาสมุทรจ้าเธอไปอยู่หลัง
เอ้ ย
เธอไปอยู่เลยหลังนั้นเอาอีหลี
กูอยู่แน่มึงบอกกูดอกอย่าไห้งาง
ไปอยู่เลยจ้า
ขนาดตั้น กูเอาอันนี้ใส่นี่เฮ็ดเอาหมอนเอายังมากันไว้เดือกๆมา เทนั่นหรือยัง นี่เสียกสะอ่อนกูไหลผากมึงเอ้ย
สิไปยกคิวสิกาไปบ่นอพะนะ มาโหลดครับมันเป็นการแสดงสิครับ
ไปอย่างคนอยากตีกันตี
เพิ่นยานเพิ่นยานหมออัน หมอกสิบ่คอยเต็ม
นี่ได้ดาวแล้วเห็นไหมนี่
โอ้ยขอบคุณครับสามสิบห้าดวงเลยคุณ
สามสิบห้าดวง
ที ไอ ซี ที ยู เอ็ม นะครับ
ที ไอ ซี ที มันมีก่อนหน้านี้เพิ่นให้เธอด้วยนะเธอไม่สังเกตสังกาเนี่ยเป็นคนที่นี่เพิ่นให้ดาวให้ยังกับว่าจะขอบคุณขอบอย่างเด้ขณะว่าบอกพี่น้องแล้วหมู่จักอีหยังอีหลีเดินพ่อเย็น แม่ใหญ่นี่แม่ใหญ่โอนี่
มีคนบอกว่าถ้าหอมให้ดาวห้าพันดวง
โอ้ยบอฉันบเอาดอกฉันยาน
สงสารเพิ่น
ดาวปลอมแหมดาวอันปลอมมากระเทียมมาห้าพันทั้งสี่แหม <laughs> คือเมื่อวานแม่ตัวฉันมาหนึ่งล้านดวงมันกูง่วนเป็นสัต้ว์ตาย
โอ ยมาหาตัวกันไปทัวร์ไปทีบเด้อแต่อี
ไอ้ฉันแม่หนึ่งล้านดวงฉันก็ดีใจอีมอดว่าแมนดาวปลอมมาแล้วกู
แต่อันตั้งนานเนี่ยแหละมาตัวนี่กับพ่อแห้งแล้วไม่ต้องมาตัวกันเด้อมาส่งดาวส่ง
ก็ย้อนกูนาแหล่ๆแหละมึงได้เป็นน้ำอารวาสที่ตะวันแดงอีเป็ด เอ้ย ก็ย้อนหนาจังสี่ล่ะมึงจะบอกอยู่นี่หึงหวงกูสั่นเด็กน้อยกูน่ะเป็นเดือนเป็นยังพุ่นน่ะ
จ้า อี
เอ้ย
อีต้นกล้าเนาะเป็นตำนานเนาะ อีต้นกล้านี่เป็นตำนานความโตตะวันแดงนี่พี่น้อง
<laughs> นั่งไปเห็นอย่างไรเธอเราไปหาเรื่องนั่งเอง
เอ้ยปกป้องกัน
ได้อีกแล้ว
ขอบคุณครับยี่สิบดวงเลยคุณม่อนวาสนา
ขอบคุณพี่ม่อนครับ
แม่ คุณม่อนขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่เอ็นดูพวกเรานะครับ
อัน
นายแหลงสิแหละมึงกันหึงหวงกูก็นะเจ้าเลยถอนบ้านหอดฉีดินฉียังอยู่น่ะหออีนัดสมัยตะกี้
เมื่อกี้เมื่อกี้
เอ้ยบ่อันเล่าคนไข่น่ะ อันบ่บ่กินบ่เที่ยวมาฮอดมาคบกูนี่ตัว นำกูว่าตะวันดอกตะวันแดงเอาอะไรถอน
อืมเมื่อกี้
เออกับตีสามตีสี่
เมื่อกี้ปกป้องกันเนาะปกป้องอันสาวต้นกล้าเนาะเมื่อกี้เนาะกะสิ
อืมก็ปกป้องแน่นอน
กะสิเฮ็ดคิดฮอดกันเติบอยู่หั่นล่ะ เอาดีๆเอาดี
<laughs> อีปอบมึงเอาขึ้นมาเอง
ๆเอาดีๆ เอาดีๆ
สิมาคิดฮอดยังไม่เห็นหน้ามันโดนแล้วมึงเป็นบ้าดิสิบกว่าปีแล้ว
กะสิมีแวบๆอยู่นั่นแหละเนาะ
อืมอย่าปาก
สาวต้นกล้านะ นั่งไปอยู่ไสซุมื้อนี้
จะไปหูน้ำตีว่าได้เป็นเพื่อนกันในเฟซ ก็สิล่ำสิรวยเหรอตัว
ตำ ตำนานหลายเนาะเธอนี่เนาะ
บ่สูงดอยกว่าเรื่องมึงบ่ล่ะ
เรื่องหยังจ้าบ่มีดอก
โอ้ยกับสาวเฮงกันน่ะไปหาแฟนเก่ากันไปหมอบุรีศักดิ์กันเป็นไปนัดกินเขาอยู่เวียงกาหลอกกาหลงกันน่ะ ไปหาแฟนเก่าไปอย่าง กับสาวเฮงกันร้านท่องบริเวณอีเฒ่าน่ะนะ ไม่ได้มันจิ้งจอกเฒ่ามุนีหาเด็กน้อยให้กันแซวซะเอ้ย
ไม่มีค่ะพี่ฉัน ไม่สนับสนุน
พีเธอนั่นแหละมันโตการเลย
พี่ฉันไม่สนับสนุนเรื่องแบบนี้จ้า
หมอเล็กมันอุดรมุนั่นหมอปากจัดจัดนั่นน่ะพี่น้องรักษาสิวนั่นน่ะ เอ้ย หมออ้วนๆนั่นน่ะ
หมอกระเทยติ
หมอกระเทยอ้วนนั่นน่ะ อยู่อุดรน่ะผู้เจ้าอยู่อุดรหูจักบ่หมอที่ที่ก่อนนั่นน่ะอ้วนๆปากจัดจัดมักดาคนนั่นน่ะ
มี
บ่ได้งามเด้อกูจะบอกให้ไปน้ำกันดีดีเนี่ยไปเชียงใหม่สู้กับไปน้ำกันนี่แหละ
ไม่มีหรอกจ้า ยุ้มกันอีกแล้วพะนะ
บ่ได้ยุ่มพี่น้องมันความสัตย์จริงนี่มาให้กูขามมาแล้วมาหนีเด้อ สิมา
กายเขตมาแล้วกายเขต
ก่อกระแสกูบ่ได้เด้อ
กายเขตมาแล้วจ้า
อ่ะมึงบอกคนเดียวซะกูบอกมึงแล้วล่ะกูศูนย์
วันนี้เธอไปฟิตเนสเตะ
เอาฉันต้องไปฟิตเนสประเภท เป็นนั่นเป็นนี่ฉันก็ออกกำลังกายฉันต้องดูแลเจ้าของบ่ฉันจะปล่อยของอุญุอาญาได้บ่ฮะ เด็กหน่อยมาหลงมากูเห็นยังไง กูได้ใส่เงินคือเธอเด้อ เด็กน้อยเขาชอบความสบายใจค่ะเช่นเขาเครียดเขายังมากเขาก็บอกเลยว่ากินเหล้ากินเบียร์ โอนให้ โอเคบ่
อืม
ฉันต้องสิ ไม่ได้มานั่งแอบคือเธอดอก
หุ่น หุ่นเธอก็ดีเนาะ
อืมมึงจอยซื้อดอกมึงอย่าบอกเลยถอน
ไปฟิตนอกฟิตเนสบ่มีอั่น หุ่นดีแอวน้อย
ผู้หน่อยผู้ครอง
ผู้น้อยผู้คอง
อืม เพิ่นให้ดาวนั่นก็ขอบคุณเพิ่นเด้อแต่ว่านี่ดอกอันนี้ดาวปลอม
ขอบคุณนะครับ ดาวปลอมอีกแล้วติคือมาแกงกันดีแท้แฟนคลับนี่ก็เลย
ให้ดาวปลอมบ่ได้เด้อพี่น้องอ่านในคอมเมนต์นั่นน่ะ
ก็อ่านอยู่อ่านสายตาสั่นไหม
คือบ่ใส่แว่นใส่หยัง
หมอนกั้น หาแนวมากั้นให้เด้อพี่น้องบริจาคหมอนเห็นไหม สิเอาสูงๆเลย แว่นตาอยู่ไหนวะ สายตาสั่นไหมต้องใส่แว่น
บักเวชกรมาแล้วพี่บอกน้ำมันบักฮาน
เฮงร้านทองบลบือเหรอคะ
ใช่ครับอู้ทำไมรู้
ทำไมรู้ล่ะ
บักเวชกรบักอัน
ผู้ใด
ว่าโอ้ยบักบอดเฟมว่าแต่ของอัน
บอสเฟม
หนาเออฟังไว้ของหนาคือจังอันลูกซ่ายุรีพนาหนามึงก็จะบอกหมูจมน้ำบักภาคมึง โตกันโอ้ยกลัวซื่อๆซะคันฉันหนาคือบอดเฟมแล้วกูจะไปนอนรถสิบล้อเหยียบเลนให้ฉันบอกซื่อๆซะ แล้วอันอัน เอฟ ซี ก็ว่าพ่อลูกหน้าคล้ายกันคล้ายกันนะคล้ายกันย้อนมันอ้วน มันไม่ได้คล้ายย้อนหนาคล้ายกันหุ่นอ่ะมันคล้ายกันย้อนมันอ้วน
นา
อยู่
นาเธอกับใครอยู่ดิฉันว่า
อย่าเมื่อ ขันชนะอันคล้ายคือบอกบอลเฟรมกูกันลิ้นตายขึ้นหนังจีนเนี่ย กันหายใจ ไม่ตายจ้ะก็หน้าไม่คล้ายจ้ะ
หยุมวลนิดนะคะคุณลุงฤดีพะนะ หยุมซุมือ นางเป็นคนอัน ไม่เสร็จ
มึงเป็นคนกวนตีน
นางเป็นคนไม่เสร็จแบบว่าอยากเอาชนะไหมแล้วก็ปาก
กูจะเอาชนะมึงให้หยัง
พอ พอเยโนดพอเยปอบพะนะ
บักเฟมเออบักอันบักเตี้ยอ้วน
บอดเฟม
อันหนามันอันหุ่นมันคือจังพวกถังแก๊สกระปุกกับปิกนิกนี่ไหมถังแก๊สกระปุกลูกนี่ไหม เอ้ยอยากหนาคือลูกยูรีพะนะเว้ยกูเหลือตนยูรีวสัน กูจะกระโดดน้ำ
มื้อนี้ว่าผิดกันตีพะนะ เอาอันพูดถึงเรื่องจดทะเบียนหน่อย
บ่จดทั้งนั้นล่ะ
อาทิตย์อาทิตย์หน้าจะจดไหมสรุป
จดโอนเป็นชื่อฉันหมดเอาอย่างนี้ไม่ต้องจดแต่ว่าไปโอนทรัพย์สมบัติเป็นชื่อฉันแล้วฉันจะไปทำพินัยกรรมไว้ให้แล้วกัน
เดี๋ยวนะ โอนต้องคิดน้ำต้องคิดดีๆดิเพราะว่าคำบอกนางสิเบาเป็นเคี้ยของน้องไปแล้วเขาก็บ่รู้ว่าความหมายมันคือจังได๋เขาต้องแปลทีละประโยคดิ
ไปจดไปจดมันแล้วเพราะว่าเวลาเธอเจ็บไข้ได้ป่วยฉันสิบ่ได้มีฉันก็สิบอกหมอสมมติทั้งหมอ
เพราะ ไม่จดทะเบียนแต่ว่า
ฟังต้องจด
เดี๋ยวนะเมื่อกี้มึงบอกว่าไม่จดทะเบียนแต่ว่าให้โอนเป็นชื่อนาง
เออแล้วกูจะเป็นอัน
สรุปว่าแล้วกูได้อะไร
มึงไม่มีสิทธิ์ได้ค่ะมึงเป็นแต่ตัวค่ะ
ควาย สรุปว่าแล้วกูได้อะไรนี่
มึงก็อิสระภาพไง
สิมาต้มมาตัวเอาทรัพย์สมบัติกูไปหมดนั่นตัว
มึงมีหน่อยก็กู
ไม่มีน้อยแต่ว่ามึงก็จะมาฮุบเอาหมดเลยเหรอ
มึงมีน้อยกว่ากูกูกูให้ชีวิตมึงนี่กับบุญหัวมึงแล้ว
ก็สิบ่แบ่งบ่บ่แบ่งบ่ปันให้ฉันใส่จักน้อยจักหยังตีห้าฉันเฒ่าฉันเนี่ย
มึงใช้เฉพาะเงินเดือนมึงในใช้ชีวิตพอแล้วกูรับผิดชอบทุกอย่างนี้นี่โมเรื่องนี้กูศูนย์ ไปจดให้มันเรียบร้อยเวลามึงเขาโรงพยาบาลโรงพยาบาลกูก็สิได้เส้นตายให้มึงง่ายๆการุญยฆาตมึงเคยเบิ่งอยู่บ่ซีรีส์นี่
อืมโอเคก็คือ
กูจะบอกหมอว่าไม่ต้องไปผ่าไม่ต้องผ่าหมอ ฉีดยาตายนะ
สรุปว่าจดหรือบ่จด
ไปจดไปจด
เป็นสักขีพยานให้เด้อครับ
ไปจดให้มันเรียบร้อยไม่ใช่หรอกเผื่อของฉันมันเยอะเผื่อว่าฉันเป็นอะไรไปให้ยายท่องกรบ้าแล้วขึ้นเอาเงินไปทุ่ม อันโรแมนต์สแกมมันผู้บ้าอันนี้อัน สมมติเห็นไปเสื้อ เอ ไอ มั่วไปเบิ้งสี เอ ไอ ว่านั่นน่ะ
ไปมานิดเขาก่อนน้องๆขอลดแปดสิบได้ลดแปดร้อยพะนะป๊าดขึ้นรถให้เพิ่นหลายแท้
แมนตี
ผู้ใดล่ะ
ผู้ใดนี่เฮือบักใดล่ะกูโทรไปด่าแล้วก่อน
วอลเลนนะครับวอลเลน
บอโทรไปร้านอันเน็กเซิร์ฟนั่นไหม มันรถขับรถแน่แท้ เอ้ยเอาพี่น้องเมื่อเราต้องไปจดเพราะว่าพวกเราอ่ะ เคลื่อน คือที่ดินที่หยังหรือว่าสังหาบ้านรถยังสินะ มันจะเป็นซื้อผมหลายกว่าของนาง
อืม
ผมไม่อยากมีปัญหาประเด็นนะไม่อยากมีปัญหากัน แต่พวกพี่สาวน่ะไม่มีปัญหาดอกใจคนเดียวที่ไม่ให้ยันเดี๋ยวต้องก่อนแล้ว แล้วหุบไปทุ่ม
แล้วเป็น romance scam แต่เราเจอ romance scam แต่
เออ เรามีความรัก สิไปเริ่มต้นชีวิตมาอยู่เกาหลีบนตัว โอ้ยเขาตัวไปตัวไปที่สู
ข้ามเขตมาจับตลอดเพิ่นว่านี่ล่ะเป็นพยานให้พี่น้องก็สิเห็นตัวนี่
บอกซะ มันอยู่รบกวนเนี่ย บอกกันเอาโหลด เอฟ ซี สูกูจะไล่แข่งกัน
นั่งมาข้ามเขตเด้พี่น้อง
อืมกูขามหลาย
ข้ามเขตแล้วก็ขา
นี่ กูสิไล่แข่งมึงคือมันนี่กูศูนย์
ขาหน้าก็สิกลายมาทางนี้ล่ะขา หน้าแหล่ๆนี่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย บอสโนตปากร้ายปากแข็งแต่ใจดี
ฮัลโหล
ปากร้ายแล้วก็ใจร้ายด้วยนะครับ
ไปด่าอะไรคุณพี่น้องไปด่าพี่น้องโปรโมทคลินิกคุณพี่
น่ารักค่ะขอบคุณนะครับระวังบอสโนตวางยาเด้อพะนะ
พี่ไปด่าน้องบอกว่าพี่หมออ้วนๆที่ติกรอยู่อุดรนะใช่ไหม
คุณหมอสิถูกฉีดยาตาย
มันจะไปด่าใครก็พูดไปว่า โอ้ พี่อยู่ไหน
บอสโนตคือจับแขนดูแท้
โอ้ย นึกว่ามันอยู่อุดรสิไปอุดร
ยายทองกรเป็นไผครับยายทองกร
ไม่ได้ไปเลยคุณพี่ไม่ได้เจอพี่เล็กนานแล้วไม่ได้ถามเรื่องสุขดิบกันเลยนะว่าเป็นยังไงบ้าง
ยายทองกรเป็นแม่ของบอสโนตนะครับ
อีโอมึงไปอุดรไม่ไปหาพี่เล็กสักทีพี่เล็กถาม
เอานางจะไปรับรางวัลของพี่เอกอยู่นี่
เออพี่พี่เล็ก นนไม่ได้ไปรับรางวัลพี่เอกเลยอ่ะไม่ว่างอ่ะ แกจะโกรธ ส่งหมอไปอยู่ส่งหมอโอ้ได้ส่งหมอไปไหม
ยังไม่ได้บอกใครเลยตอนแรกเธอจะไปไม่ใช่หรอ
ตาย ไม่ฉันบอกไปแล้วว่าให้หมอที่คลินิกไป
อืม
วันไหนล่ะพี่เล็ก
บอสโนตซูนคิงหมอบอยแล้วนะคะ
วันที่เก้ามีเขาสิเครียดที่ผมบอกไป
ยายทองกรคือแม่บอสโนตแมนครับยายทองกรคือแม่บอสโนตนะครับ
เออเดี๋ยวให้หมอคลินิกไปโน้ตจะรีบหาไป
น้องไปนอนแล้วครับ
นางไม่ไปนั่นโทรมาด้วยให้หมอคลินิกไปนะว่าโอเคโอเคแต่ว่าอย่างนี้แหม
วันนี้น้องนอนอีกห้องหนึ่งครับเพิ่งพาไปเซ็นทรัลมา
แต่พี่เล็กไปใช่ไหม
ผู้ผานี่เจ้าเล่ห์บักคักเลยคือนั่งคักคักผู้ผานี่
พี่เล็กนั่งกับใครอ่ะ
ผู้ผาเจ้าเล่ห์แบบว่าผมกำลังสิไปฟิตเนสแบบนี้ นั่งกับตั๋ววานป๊าป๊าไปด้วยไปด้วยเฮากันในว่าตะนั่งแบบ
เออโน้ตน่ะรู้แกโทรมาเอาทำไมพี่เล็กรู้ว่าโน้ตรู้ค่ะ
เฮากันในว่าตะนั่งติดเฮาจังสินะอยากไปอัน อยากไปเล่นน้ำเฮาจังสินะ ก็เลยพาไปพ่อไปฮอดฟิตเนสบาวานพาไปเซ็นทรัลหน่อยจะไปดูอัน ของเล่นสควิดเกมพะนะ ตัวคนดีคืออย่างคือคือกันคักเด้อหน้าตาก็คือนิสัยก็คือ จมยังอยู่ข้างๆนั่น แล้วจมแล้วจมมือหนึ่งแล้วแล้วจมอีหยังแหน่จมไปเรื่อยไปลายจมลายๆไปไม่ใช่โนดนี่ บอกว่าท่านเล่าดอกครับเล่าเว้าเร็วคักด่าบ่ท่านเล่าดอก เข้ามาดูเขารักกันพะนะ ห้างเทืออันเป็นเดือนเป็นเดือนนี่ครับบ่บอกน้ำกัน แต่ช่วงเนี้ย
หนึ่งสองสามสี่แต่ไม่ต้อง
ย่ามใดสิหอมกัน หอมคันหอมอีหลีสิให้โอนมาให้บ่ล่ะ สองร้อยโอเคบ่
ใช่
เพิ่งดูไลฟ์ครั้งแรกโดนตกเลย ใช่ครับไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยครับ อันนี้
แต่นนไม่เล่าให้ใครฟัง
อันนี้มีคนอยากดูเยอะก็เลยมาไลฟ์ให้ดูนะครับ ลูกชายบอสโนตเหรอครับใช่ครับ
เออ งงจริงๆงงมาก
มักคุณหมอถอดไข่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะไป
อยากกินบ่ล่ะเดี๋ยวสิทอดไปส่ง
อาจจะให้
แต่ว่า
กลัวแกโกรธถ้าไม่ไปเลยจะให้หมอในคลินิกไปถ้าไม่ได้ไป
ผม แต่ว่าบ่รับประกันเรื่องอันผมร่วงเด้ครับเพราะว่าใส่ผงชูรสหลายครับ มาแล้ว
พี่เล็กโทรมาถามว่ามีหมอไปมีคนไปไหมรับงาน
มาอีกแล้วกายเขตอีกแล้ว
เห็นบ่ฉันออกไปนี่ยอดอันนี้ลดเลยเด้อนี่มาจับฉัน คุณพี่น้องเบ้ยนี่มาจับกู อย่ามาหาจับฉันโอ้พูดจริงๆนะเธอก็บอกทุกคนไปเลยบอกว่าเธอน่ะเครซี่ฉันมาก
ใช่ฉัน crazy เธอมากเธอคือ number one เธอเอาอย่างนี้ฉันใช้คำนี้ดีกว่า เธอคืออ่า ฉันให้เธอเป็นที่หนึ่ง แต่คำคำนี้ต้องไปแปลความว่าที่หนึ่งก็ต้องมีที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้โง่มึงต้องอธิบายขนาดนั้นก็ได้หรือมึงคิดว่ามึงเป็นที่แรกของกู
อืม ไม่รู้
เออ
ให้เธอเป็น number one จ้า
มึงกูอยากเป็นนัมเบอร์วันมึงหลาย
โอเคไหมให้เธอเป็น number one
โอ้ สูอีโอเนี่ยเพื่อนลงตัวเอง ซ้อนหนาเจ้าของตีว่าหนาเจ้าของอันเลี้ยวน้อย
ไม่ฉันให้
เป็นตาหากมีคนบอกว่า
ฉันแทบไม่ให้ดูหน้าฉันเลยนะให้ดูหน้าเธอนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดการเปรียบเทียบไงอย่างเงี้ยเห็นบ่เห็นบ่นี่ กระตั้งกันเติบอยู่ที่พี่น้อง หนาหนาในเมืองกับหนา บ้านนี้ยังเกาะบ้านจอกขวางเนาะ
โอ้ยมึงกับบ้านเรา เอ้ยอีปอบเอ้ย ของกับบ้านเราว่ากูบ้านจกขวงคือกล้าว่ากูบ้านนอกวะแต่ก่อนอ่ะเธอก็ไม่ได้ตั้งจากขัดฉันดอกฉันหูจักเมื่อซะ เอ้ยตัวเงินผัวเงินแมวซื้อเสียผาใส่ ล็อกเอ็กเพรสบอก แมนโพด
อะไรนะแบรนด์อะไรนะ
บอดี้โกบเธอน่ะมักซื้อบอดี้โกบล็อกเอ็กเพรสตะกี้เธอบอกว่า
บอดี้โกลบแล้วก็อะไรอีกนะ
แมนโพด
อืม
ไอ้นั่นเดปเปอร์
แดปเปอร์นี่คือ number one เลยนะ
พี่น้องตอนเรียนอันแพทย์เรียนอย่างอันแหมเยายมุ่นวานมัดตัวขายคุ้ยตัวใดกับมัดตัวแต่เงินไป นั่งวันนั้นเป็นผู้นำแฟชั่น เธอบอกพี่บอมจำได้บ่
อืม เป็นผู้นำแฟชั่นนะครับต้อง ก่อนต้องต้องตามเทรนด์นะแม่ ตัวเอาเงินยายละมุนไปซื้อเสือซื้อหยัง คุณหมอกับบอสโนตอายุห่างกันกี่ปีคะ
สี่ปีครับ
สี่ปี
เจ้าคอยนาเทาตีหนาแล้วเทศอย่างมันแน่เอนโดไทไอ้ตัดเหนียงตัดนั่นตัดนี่หน้าผมไม่ได้ทำอะไรเลยโบท็อกก็ไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์ก็ไม่ได้ฉีดสองปีฉีดเที่ยวนึง
อันนี้ก็เรื่องจริงนะครับสารภาพเดี๋ยวให้ดู ทำอะไรบ้าง
นี่ไล่ผมนี่เอนโดไทนี่
ทำ Endotine นะครับนี่ยังเป็นนี่
แผลเป็น
นูนๆนี่คือ Endotine นะมันยังไม่ละลายนะครับ แต่ไม่มีแผลเป็นเลยนะ
เอนโดไทคืออะไรบอกเพื่อนนี่
Endotine คือยกคิ้วคนที่แบบอายุเยอะแล้วคิ้วมันตก คนอาเทียนเฒ่าแล้วหรือคิ้วมันตกมันก็สิมันก็สิมากองกองตรงนี้
เอาสบายให้บ่ได้บอก
สับบาวก็ได้แต่ว่า
มันแก้ปัญหายังไงต่างกันยังไง
สับบาวก็คือหางคิ้วไงหางคิ้วตกแต่ตรงนี้หัวคิ้วมันตกด้วยต้อง
เออ ต้องดึงขึ้น
ต้องดึงขึ้น
เออแล้วอะไรอีกบ้างอะไรอีก
ไม่มีแผลอะไรนะครับเห็นไหม
ส่องกล้อง
อันนี้สองกล้อง
เออส่องกล้องอ่ะ
แล้วก็ ดึงหน้า
มีแผลนี่ดึงหน้านี่มีรอยอยู่นี่
มีแผลนิดนึงมัน
นะมานี่
เดี๋ยวฝั่งนี้ สองฝั่ง
เห็นว่ามีแผลนี่เห็นว่าแผลนี่
อืมนี่อยู่จากหน่อย แต่เดี๋ยวมันคอยจะ
แผลนิดเดียว
คอยจางออกนะครับ ดึงหน้าที่โรงพยาบาลก็มีนะครับที่คลินิกก็มี แล้วก็ก็หมอหมอหมอที่โรงพยาบาลนี่แหละทำให้หมอที่คลินิก แล้วก็ตัดเหนียงนะครับ ไม่มีแผลเลย เห็ดหลายเติบอยู่พี่น้อง
ฉันไม่ทำอะไรเลยค่ะนอกจากจมูกจบไหม โบท็อกก็ไม่ได้ฉีด
แต่ที่จริงเธอกับควรเฮ็ดเดี๋ยว
ไม่เห็น
พอหนาเธออันหนังหนาเธอกับบ่ได้ว่าดีปานใดไหม
ฉันไม่ได้นั่งหนาฉันดีฉันเป็นธรรมชาติแบบนี้แหละฉันชอบความเป็นธรรมชาติขนาดไรสดมีฟิลเตอร์ฉันยังบ่ใส่อยู่
เบ้าหนาเธอกับว่าก็ก็
กูก็บ่ค่อยขาดได้ล่ะ
จ้าหมานเนาะสมัยนี้เนาะ
มึงเห็นมาเมื่อเจอจากลานมึงก็ได้ซื้อซิแตกคือเก่ามึงเอาดีอยู่นี่กูศูนย์ เอ้ย
ไม่ได้ เอาจริงๆไหมไม่ได้ซื้อนะ
เฮ้ยมึงงามเขามักมึงโอ้ยสะออนโอ้ยอีงามหลายอีผากมึงมึงอีงาม กูศูนย์
บอสโนตมือนี้เจ้าแพ้จะเป็นฝ้ายอันจะเป็นฝ้ายขามาหาแมนครับ
คันฉันว่าขาไปนักเอาอันไม่ให้ฉันว่านะพวกเจ้ากูศูนย์ มือหลังอย่างเงี้ยย่ำไรบ่ต้องอยู่กับฉันถ้าไปไหลในห้องน้ำไปลักลีที่ห้องน้ำเราไล่โลดกูศูนย์เด้อบัดนี้เด้อ เอ้ยคุณหมออายุสี่สิบห้าครับ
อายุสี่สิบห้าครับ สิวหลายเนี่ยกินยาปลูกผมแล้วสิวขึ้น สิวขึ้น ว่าได้เป็นสิวมา สามสิบปีแล้วจังไดมาเป็นสิวย่ำเฒ่า
สิวขี้หอดเด็กน้อยเนาะ สิวขี้หอดเด็กน้อยธรรมดานั่นล่ะอีหล่าเอ้ยอีเถา
รอรอจับหมอได้หนีพะนะ
เออ
เพิ่นว่า
สู พัดเอฟซีเป็นคนแบบนี้วะ มูเจ้าคือเป็นคนเป็นตะสั่งแท้ คอยเริ่มจะงุสงิสกับมูเจ้าหรอดิ คอยขามไปผู้เจ้าก็ว่าคอยขามไปสัมผัสตัวนั่งก็ว่าคอยรอดจับอ่ะ อีงามหลายอ่ะอีงามหลวงอ่ะไปบอกกันเอาโลดเมื่อมากับคอยศูนย์ เย้ย ไปสิไปอยากรอดจับอีแม่อยู่หัน หน้าบ่ได้เอ็น หน้าบ่ได้ระยะคือหงเด้อ
ก็งามเติบอยู่นั่นล่ะ ศูนย์อีกแล้วชอบตอนไลฟ์คู่ค่ะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์คู่บ่อยๆนะครับ
ทุละ ถ้าเธอจะไลฟ์กับฉันเธอต้องโอนให้ฉันทีละแสน
เธอ มีคนส่งดาวแล้วสิบดวง
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณพี่นุชนะครับขอบคุณพี่นุชนะคร
พี่นุชนะครั
บั
บ
หมออยู่บ้านใดครับ
บ้านเรา
บ้านเล่ากันทละไหมครับ
บ้านเหล่ากันทละบอนโนตอยู่บ้านจอกขวาง
บ้านเล่ากันทละวิชัยไหมครับ ที่เพื่อนเขามานี่
เขามากับเขามาโหลดว่าทักทายดอกคำว่าจะส่งดาวหอนหารอยดวงบีเบาออกซื้อ
ข่อยก็ได้
ศูนย์
หอมแน่หอมแน่พะนะ
บอสโนตจะทำการบ้านโอ้ยเศร้าเศร้าเศร้า ผมนี่ดอกแต่พี่เขาให้ดาวอีกแล้วพี่มาลิ
ปีละปีละเทือนี่เหรอ ขอบคุณครับพี่มา
อุ้ยพี่อันนี้ให้ดาวฉันน่ะเยอะมากเลยนี่พี่อัน
มาลีนี่เหรอ
เออพี่นี่แหละให้ดาวฉันแบบเยอะมากเลยนี่คุณยุ้ยนี่
พี่ยุ้ย
พี่มาลีนะให้ดาวฉันน่ะเยอะมาก
โอ้
กับพี่สุอเมริกาเด้อขนมาให้วสันนั่นดาวอีกแล้วขอบคุณพี่หมูน้อย
ขอบคุณครับให้เยอะจังเลย
พี่หนูน้อยหมวกแดงขอบคุณนะครับผมพี่น้องอุ้ย
ให้เยอะจังเลยเกรงใจขอบคุณนะครับ
เกรงใจอยู่แต่ให้หลายๆหลดเมาจะเงินพานโป
แมนว่า
นั่นอีกแล้วเห็นปะอุ้ยคนให้เยอะมากเลยนี่คนละสิบดวงสิบดวงขอบคุณมากเลยนะครับนี่นี่พี่ภาพนี่
พี่ภาพ
พี่ธนปุมปันนี่ <laughs> มันเรียกโนสูอันประท่านขอบคุณนะครับสำหรับดาวนะครับที่เอ็นดูเมตตาหมอกรวินที่เป็นหมอบ้านนอกพี่น้องเป็นหมอบ้านนอก มาพอไข่พี่น้องชีวิตเราจังเปลี่ยน
จ้า ต้องพึ่ง
เธอก็บอกขอบคุณฉันเธอคือบอกแบบว่าชื่นชมฉันแนบอย่างเธอคือ
เอาฉันก็ชื่นชมเธอตลอด ฉันก็ว่าเธอดีจังสันจังสี่ ตัวก็เก่งด่าคนก็เก่ง
ด่ากูเนี่ย กูด่าแบบ มึงนั่นล่ะบ่ด่าคนอื่นหรอกฉันด่าเฉพาะเธอเพราะเธอน่ะมันเป็นคนหยาบคนมึน ฉันก็ต้องได้เธอน่ะมันจำให้มันสมอง มันนี่
อืม
เธอน่ะมันขับเคลื่อนด้วยการด่ากูสิบอกมึงให้บอกน้ำดีๆเนี่ยมึงเฮ็ดแลบลิ้นปิ่นตาใส่กูกันกูน้ำดีๆเนี่ย
คุณนะดาวดาวสี่สิบสามดวงเธอ
อุ้ยผู้ใดน่ะ
น้องแอนนา
น้องแอนนาขอบคุณครับพี่แอนนาอันนี้อีกนี่ นี่
นันทิกาสิบดวง
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ ไม่เคยได้ดาวนะเนี่ย อัน ไปเบิ้ง
มึงมีป่าว่านเนาะ
ไปเบิ้งสั่งรายได้เนี่ย
ฉันน่ะป่าว่านเด้ฉันน่ะป่าว่าน
เธอมีห้าสิบดวงเลย พี่เชษเหรอ น้องเชษเหรอ
ดาวปลอมโอ
โอ้ย มาตัวกันดีแท้
โอ้เราเคยส่งเราหาสิบดวงอันนี้มันส่งดาวหนึ่งล้านดวงคือดาวปลอมด้วยนี่ <laughs> อุ้ยมีอันนี้ด้วยอะไรอ่ะมีหัวใจน่ะมันคืออะไรน่ะ
นี่ไง นี่ไง นี่
สามสิบห้าดวงคืออะไรน่ะ
ห้าดวง พี่วนิดา แล้วก็มีเยอะอยู่นะ พี่กาย ยายฝน
นี่ยายฝนเห็นอันนี้ให้เฮาเห็นอัน
ยายฝนหนึ่งร้อยดวง
เห็นอันนี้อุ้ยขอบคุณครับพี่ฝนมันเป็นอันมันเป็นอันแบ็คอันนั้นเลย
เออ
เรากดอีกได้ไหมวะ
ไว้ดาวหลายครับเด้อ
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เพิ ร์ม P E R M นี่ กิตกิตกร พุ่นอ่ะ โอ้ย หลายคักริเวอร์ อาร์ ดี สิบดวง
นี่นี่อีกแล้วนี่นี่นี่
นี่ร้อยดวงอยู่แล้ว
รอยดวงนี้แล้วพี่หนูน้อยหมวกเดียวขอบคุณครับโอ้ย
หนูน้อยหมวกแดง